ในช่วงนี้ยิปซีส่องหุ้นนะครับ เรามาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าเศรษฐกิจการลงทุนซื้อหุ้นจะดีหรือไม่ดีอย่างไรครับ อาจารย์มดต่อเลยนะครับ อาจารย์
ครับผม
สัปดาห์นี้ได้เปิดไพ่เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องเรื่องของหุ้นนะ วันนี้ยังไงหุ้นก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังจากที่ย่อตัวแล้วก็ปรับลงไปบ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับใครที่ลงทุน
ครับผม ครับ ครับผม
ในช่วงนี้ถามว่าจะเข้าซื้อหุ้นได้ไหม
ครับ
ผมก็หยิบไพ่ดูนะครับมันได้ไพ่สองดาบเดี๋ยวก็จะขึ้นบนจอให้เห็นนะฮะนั่นแหละนะครับ
อ่า นี่ตลาดยังไปต่อแต่มีบางช่วงที่นักลงทุนขายแล้วก็ทำกำไรแล้วก็เริ่มรอจังหวะเข้าใหม่นะฮะ
อืม ถูกต้อง ถูกต้องอความหมายนี้คืออะไรสองดาบเป็นการรอคอยนะฮะ
ครับ
นักลงทุนในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเห็นหุ้นตัวไหนปรับตัวลงนะครับอย่างเช่นที่ผมขึ้นบนจอเนี่ยมีเอสโซนะครับเอสโซถ้าเกิดปรับตัวลงมาในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
อยากจะลงทุนก็เข้าไปได้นะครับหุ้นกลุ่มน้ำมันในช่วงนี้เงียบเหงาพอสมควร
ครับ
นะครับอีกตัวหนึ่งเป็น เกี่ยวกับหุ้นสื่อสารนะฮะจัสมินนั่นเองนะครับราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับหาจังหวะเข้าเอาในช่วงที่เขาปรับตัวลงดีกว่าย่อลงมานิดหน่อยก็เข้าได้นะครับ
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งคือรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ บี เอ็ม ซี แอล นะครับราคาก็ไม่ได้หวือหวาอะไรในช่วงนี้นะฮะใครที่ชอบหุ้นตัวนี้
ครับ
ก็รอ แนวแนวสัก หนึ่งจุดหกห้า อะไรประมาณนี้ก็น่าสนใจนะครับราคาวันนี้ของรถไฟใต้ดินก็
ครับ
หนึ่งจุดหกหก ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่กับที่
ครับผม
เพราะฉะนั้นนักลงทุนในช่วงนี้ใครจะเล่นหุ้น ขอให้เป็นหุ้นที่ตัวเองคุ้นเคยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าดัชนีวันนี้บวกแค่
ครับ
สี่ จุดเท่านั้นเองไปปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจุดห้าแปด
ครับ
นะฮะ สี่จุดก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในในช่วงนี้นะครับไพ่สองดาบเนี่ยก็หมายถึงว่า เวลาจะซื้อตัวไหนจะเข้าตัวไหนก็ ดูนิดหนึ่งนะครับสองดาบก็คือรอนะครับดาบที่เห็นบนภาพนั่นคือวางอยู่กับพื้นใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไม่จำเป็นต้องหยิบขึ้นมาฟ้าฟันหรือว่า เข้าแบบฉันชอบตัวนี้ฉันจะซื้อตัวนี้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่รอจังหวะรอดูนิดหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ เอาละนั่นเป็นเรื่องของหุ้นนะฮะสำหรับใครที่ลงทุนแล้วก็เล่นหุ้นอยู่ก็น่าจะต้องลองเชื่ออาจารย์สักนิดนึงก็น่าจะดีนะครับ
ครับ มีเรื่องของทองอีกนิดหนึ่งแล้วกัน
เอามาดูหน่อยฮะว่าเป็นยังไง
อ่ะ ทองคำนะครับคุณผู้ชมในช่วงนี้ถ้าใครจะเล่นทองเนี่ย
ครับ อาจารย์จะ เปิดไว้แล้ว
จะเปิดไพ่ให้ดูนิดหนึ่งว่า
ครับ
ตอนนี้ทองคำแท่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วถามว่า
อ้าวมาดูครับ
ราคามันปรับตัวลงเล็กน้อยเท่านั้นเองถามว่าจะ จะเข้าไปซื้อในช่วงนี้ได้ไหมไพ่อะไรเอ่ยที่ขึ้นมา
ไพ่นะครับไพ่นะฮะอาจารย์
อืม ช่วงนี้ทั้งเงินทั้งทองนะฮะทั้งหุ้นหยิบมามีแต่ดาบนะครับนี่คืออะไรอ่ะไพ่ของ
อืม
Queen of Swords นะฮะ
ครับ
อย่าเพิ่งจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวคุณจะโดนฟันตามรูปนะฮะ
อ๋อ
<laughs> ปล่อยให้ราคาเขาลงไปอีกดีกว่าไหม
ให้ลงไปก่อนนะฮะค่อยลงไปซื้อนะฮะ
ถูกต้องในเรื่องของทองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เล่นทองก็ขอให้เล่นในแนวขาลงนะครับใครที่เล่นแนว
ครับ
Go Future นะถึงจะมีโอกาสได้เงินนะครับ
อืม ครับผมเอาละเรื่องของทองไปแล้วเรื่องของหุ้นไปแล้วตอนนี้มาดู
เอาละ
เอส เอ็ม เอส กันทางบ้านหน่อยนะฮะว่ามีใครส่งข้อความมาอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนท่านที่จะส่งเข้ามาเพิ่มเติมวันเดือนปีเกิดเรื่องราวที่ท่านอยากจะทราบนะครับบอกชื่อมาด้วยหน่อยก็ดีตาม
ครับ
เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าถ้าหากว่ามีเวลาเหลือนะครับเราจะรับสายจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยผ่าน ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด เก้า มาดู เอส เอ็ม เอส แรกก่อนนะครับท่านนี้นะบอกว่าเกิดวันอาทิตย์ที่
ครับ
สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับอยากจะทราบเรื่องของการเงินแล้วก็อาชีพครับ
สิบเอ็ดกคหนึ่งสี่นะฮะ
ครับผมมาดูกันฮะ
เรื่องของเงินและอาชีพ หญิงชายไม่ทราบนะ
ไม่ได้บอกมาครับ
ที่จะถามไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูให้สิบเอ็ดกรกฎาคมหนึ่งสี่นะครับเรื่องของเงินแล้วก็อาชีพไพ่ที่คุณได้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณว่างงานในช่วงนี้นะครับ ก็สิ่งที่คุณถ้ามีฝีมือนะครับคุณถ้าเป็นผู้หญิงนะครับในเรื่องของสวยๆงามๆก็ดีนะครับของประดับตกแต่งอะไรที่คุณอยากทำนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอยากยึดอาชีพนี้ก็ไพ่สตาร์เนี่ยเหมาะนะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่ต้องลงทุนด้วยเม็ดเงินมากๆนะครับมีไพ่สี่ดาบคุณชะลอชะลอนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ ครับผมแล้วไพ่ที่
นะครับก็ นะฮะมีเจ็ดเหรียญนะฮะขวามือสุดนั่นก็บอกว่าถ้าคุณมีเงินเก็บมีเงินลงทุนอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะครับเงินที่คุณหามาได้มันมาจากหยาดเหงื่อแรงงานนะครับจากความรู้ความสามารถ
เจ็ดเหรียญนะฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
ในช่วงนี้ท่านที่ถามมานะครับเกิดสิบเอ็ดกคเนี่ย
ครับ
ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการลงทุนกันแล้วกันนะครับจะทำอะไรทำสิ่งที่ตัวเองชอบและรักครับ
ครับ ครับผม เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นหน้าจอครับ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้าวันเสาร์ครับ
ครับ สิบสามพฤษภานะฮะ
อาจารย์ดูหน่อย
วันเสาร์ด้วย
ครับผม
นะครับเอาละสดๆกันเลยที่จอนะฮะ
ที่จอเลยฮะขึ้นที่หน้าจอเลยครับ น่าจะสดใสนะ
สิบสามพค นะครับ ยังอยู่ในราศีเมษนะฮะ
เอาละครับ
ไม่ได้ถามเรื่องอะไรมาก็บอกว่างี้แล้วกันนะครับคุณที่ถามนะครับที่เกิดราศีเมษเนี่ยนะครับในช่วงนี้ขอให้คุณมีความเขาเรียกว่ามีน้ำอดน้ำทนในเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปแคร์คนรอบข้างมากนักโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองนะครับ
ครับ
ฟังหูไว้หูนะครับถูกบ่นถูกว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยขอให้มีน้ำอกน้ำทนแล้วก็ไม่ต้องแคร์ในเรื่องชาวบ้านเขาจะพูดว่าโน่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะฮะ
ครับ ครับ
สิ่งต่างๆที่คุณควรจะทำในตอนนี้ก็คือว่า strength คือความแข็งแกร่งในเรื่องของจิตใจนะครับ
อืม ครับ
การงานที่ทำอยู่ถ้าเป็นในด้านการเกษตรหรือเทคโนโลยีที่ เกี่ยวข้องกับการเกษตรก็ดีนะครับถ้าคุณมีความสามารถหรือทำอยู่ก็ลุยไปได้เลยครับ
ครับ ครับผมคุณสุวิทย์ครับสี่เมษายนสองพันห้าร้อยสิบครับวันอังคาร อยากจะทราบนะฮะว่า
สี่เมษายนนะเมื่อสักครู่นี้วันอังคารด้วย
ครับผม เลขสามสี่สองรอหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดดีไหม
ไม่เป็นไรครับเราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะ
ที่ขึ้นมาคืออะไรทะเบียนบ้านหรือว่าเปิด
อ่ะสี่เมษา
ทะเบียนรถยนต์หรืออะไร
สี่เมษายนนะครับดูในช่วงนี้ของคุณนะ
ครับ
ถ้าจะออกรถใหม่นะหรือจะขายรถเก่าในช่วงนี้เกี่ยวข้องกับยานพาหนะเนี่ยคุณก็จัดการไปตามใจที่ต้องการเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามีไพ่ นายออฟคัพนะครับอัศวิน ขี่ม้าถือถ้วย ในช่วงนี้ดวงของคุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า มีเสน่ห์พอสมควรนะครับในเรื่องของอาชีพการงานหรือแม้กระทั่งเพศตรงข้ามนะครับไม่ว่าคุณเป็นหญิงหรือชายในช่วงนี้
ครับ ครับ
มีไพ่เดวิลมาด้วยนะครับเรื่องความรักอาจจะทำให้คุณ มีเหตุจะต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือ
อืม
ผิดใจกันเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจานะครับคุยกันด้วยเหตุด้วยผลดีกว่านะ
ครับ ครับผมเอาละครับคุณปุ๊กปิ๊กครับเป็นผู้หญิงนะฮะบอกว่าเกิดวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบวันพุธนะครับดวงโดยทั่วไปแล้วเป็นอย่างไรฮะ
ครับผม ชื่อคุณคุณนะครับคุณปุ๊กปิ๊ก
คุณปุ๊กปิ๊กอาจารย์รู้จักไหม
<laughs> ไม่บอก
ไม่ได้บอกนะฮะ
เอาล่ะเจ็ดตุลานะครับ
ครับอ่ะมาดูกันครับ
เจ็ดตุลาคุณปุ๊กปิ๊ก ชื่อน่ารักมาก ดวงคุณดีมากเลยนะครับแต่ขอให้ระวังในเรื่องของเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหยวดยานการเดินทางหรือแม้แต่การ
อืม
ทำอะไรที่มันเร็วๆแล้วครับแล้วก็จะเขาเรียกว่า ใจไปก่อนนะครับแต่ตัวยังไม่ทันถึงอะไรประมาณนี้
เพราะขี่ม้าใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่าม้ามันห่อไปเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้น้
โอ
คุณปุ๊กปิ๊กในตอนนี้นะครับจะเดินจะเหินช้าๆหน่อยก็ดีนะ
ครับ
ไม่ต้องเร่งรีบจะขับรถก็ไม่ต้องซิ่งนะครับประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวนี้สาวๆก็ไม่ทันใจนะ
ครับ
นะครับเห็นถนนว่างเป็นเหยียบเลยเพราะฉะนั้นใจเย็นนะครับอย่าใจร้อนนะครับเรื่องอื่นโชคดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
The World ก็คือว่าทรัพย์สินเงินทองการงานการอะไรต่างๆที่ทำอยู่ในตอนนี้สบายสบายสุดๆนะครับ
ครับ
สบายคนอื่นสบายนะแต่ตัวเองจะรู้สึกว่าลำบากนิดหน่อยลำบากใจลำบากอะไรต่อมีอะไร
ครับผม
แต่ว่าก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีคุณมีไพ่สามถ้วยนั่นก็คือเรื่องของอ่า
ครับ
เขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ในเรื่องของคนรอบข้างในเรื่องของคนเอาใจใส่ดูแลดีนะครับ
ครับผม
มีแฟนก็จะดีในช่วงนี้ด้วยอ่ะแถมให้
ครับ มากันที่คุณสรุตนัชชาชยังกูลครับเกิดวันเสาร์ที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสองนะปีรากาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโชคลาภการงานการเงินสุขภาพอยากจะบูชาจะบูชาอะไรดีครับ
ขอขอวันเดือนปีเกิดอีกทีนะ
วันเดือนปีเกิดสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสองครับ
สิบเก้าเมษา
อยากจะบูชา จะบูชาอะไรดี
ราศีเมษนะฮะ
เครื่องรางของขลังอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อ๋อจะเล่นของใช่ไหม
<laughs> หรือสิ่งเคารพบูชาอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะ
ประมาณนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคนเราบางทีจะมีสิ่งเคารพบูชาที่เราเราชอบและคิดไว้ในใจนะครับถ้าคุณชอบนะครับมีไพ่พระขึ้นมาเลยเห็นไหม
ใช่ใช่ฮะ ครับ อ๋อเออมีภาพขึ้นมาจริงๆอาจารย์
อ่านะฮะเพราะว่าคุณกำลังตั้งใจที่จะ
อา
ศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในที่นี้ผมขอแนะนำพระพิฆเนศกันแล้วกันนะครับเพราะว่าคนเมษาด้วยหนึ่งขจัดความสำเร็จแล้วก็มีโชคลาภด้วยแล้วก็การเงินดีความแข็งแกร่งมีเพราะฉะนั้นพระพิฆเนศเหมาะกับคุณเลยนะครับหนึ่งคุณเป็นคนที่มีความขยันอดทน
ครับ ครับ อืม ครับ
ข้อสองคุณต้องการความสำเร็จในด้านการเงินการทองและก็ขจัดอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงและหนึ่ง
ครับ
ที่คุณขาดไม่ได้ก็คือความศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะ
บูชา
บูชาเพราะฉะนั้นผมแนะนำพระพิฆเนศเลยครับ
ต้องตั้งใจด้วย เหมือนที่อยู่ด้านหน้านี้นะก็บูชาองค์พระพิฆเนศอยู่ข้างหน้านี้อาจารย์
ถูกต้อง นี่แหละครับ นี่แหละครับที่คุณต้องการและถามมา
<laughs> ครับผมทำไมอาจารย์ต้อง
ครับเชิญครับต่อไป
ตั้งองค์พระพิฆเนศไว้ตรงนี้ฮะ
วันนี้เป็นวันที่ก็จริงๆตัวส่วนตัวก็เคารพบูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วนะครับกับบางวันก็ก็เลยต้องนำมาด้วย
อืม อาจารย์ให้บูชาให้เช่าไหม
นะฮะ อ๋อไม่ละครับอันนี้เอามา
<laughs> เห็นอาจารย์วางไว้ตรงนี้โอ้องค์สวยมากนะฮะ
สวยนะครับ
ก็เป็นที่เคารพบูชา
อ่ะใครที่ถามมาผมก็นั่นแหละครับบอกให้ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเอาเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาดูไพ่กันต่อนะครับ
นะฮะ